สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมา พาทุกคนนะคะ ไปให้อาหารวัวกันนะคะ นี่เราก็ตัดหญ้ามาแล้ว นี่แล้ววันนี้มีน้องสมาชิกใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะสมาชิกใหม่ของเราสองตัว น้องยังไม่มีชื่อนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะคะ เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลย เป็นวัวนมนะ ตัวเล็ก ตัวผู้ทั้งสองตัวเลย ตัวหนึ่งมาเลย นี่ อันนี้ท้องทุกตัว อันนี้ตัวผู้ น้องตัวผู้ ตัวเล็กร้องแล้ว ตัวเล็กหิวหญ้าแล้วใช่ไหม เพิ่งมาวันนี้เลย เพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆ มาเดี๋ยวเรามาให้อาหารวัวกันนะคะ อันนี้วัวตัวผู้ วัวขุนนะคะ วัวน้อย น้องน้อยน้องน้อย ไปหมดแล้ว ขออภัยในการกล้องสั่นนะคะ ถือไปด้วยให้อาหารวัวไปด้วย นี่นะมานี่นะ น้องเกิดใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยกล้าแย่งอาหารเท่าไหร่ <laughs> น้องเกิดใหม่ อันนี้ก็เพิ่ง เกิดเมื่อเมษา ชื่อน้องปีใหม่ ปีใหม่ หญ้าใหม่ๆสดๆ เอาไปเลย เอาไปเลย โอ้ เมื่อกี้ลืมกวาดฟางออกนะคะ ถ้าเราจะให้เราต้อง เคลียร์ฟางในรางข้าวในรางหญ้าออกก่อนนะคะ เมื่อกี้ลืม น่ารักไหม น่ารักไหมคะทุกคน นี่ อ้าว มีการแย่งกันเล็กน้อยตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีวัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอให้อาหารวัวให้หมดก่อนนะคะทุกคน โอ้ โอ้ย โดนเบียด โดนเบียด สองตัวนั้นเอาไปให้เป็นพิเศษเลยค่ะ เนื่องจาก ไม่ทัน แย่งไม่ทันนะคะ ตัวเล็ก ก็เลยเอาไปให้เขา เย่ ตัวนี้ตัวผู้ชื่อกำไล กำไล น้องกำไล กำไล ไอตัวนี้ตัวใหญ่สุด เนี่ย มีอิทธิพลมาก เขาชอบเบียด ไม่งั้นไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตัวใหญ่มาก ไปเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากตั้งชื่อให้น้องด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ ขอบคุณมากค่ะ